เคยรู้สึกไหมว่าบางช่วงชีวิตทุกอย่างเหมือนไหลลื่นอย่างอัศจรรย์ เหมือนจักรวาลกำลังช่วยจัดเรียงเส้นทางให้คุณ แต่บางช่วงกลับเต็มไปด้วยอุปสรรค ความชะงักและความเหนื่อยล้า วันนี้เราจะพูดถึงศิลปะแห่งการจัดเรียงพลังงานจักรวาล วิธีปรับคลื่นชีวิตให้ตรงกับพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่คุณสมควรได้รับ การจัดเรียงพลังงานจักรวาลหรือ Cosmic Alignment ไม่ใช่พิธีกรรมลึกลับ แต่มันคือการกลับมาอยู่ในจังหวะเดียวกับพลังชีวิตของคุณเอง จักรวาลทำงานผ่านคลื่นความถี่ และคุณคือหนึ่งในคลื่นนั้น เมื่อคลื่นในใจคุณขุ่นมัว เต็มไปด้วยความกลัวหรือความสงสัย มันจะทำให้เส้นทางชีวิตของคุณสั่นไหวไม่ชัดเจน แต่เมื่อคุณเริ่มจัดเรียงพลังภายใน ผ่านความสงบ สมาธิ การให้อภัย และความตั้งใจที่บริสุทธิ์ พลังงานของคุณจะเริ่มสอดคล้องกับคลื่นแห่งจักรวาล ณ จุดนั้น คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความบังเอิญที่ไม่ใช่ความบังเอิญเกิดขึ้นรอบตัว เช่น คนที่เหมาะสมเข้ามา โอกาสใหม่เกิดขึ้น เงินไหลเข้ามาอย่างไม่คาดคิด นั่นไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือผลลัพธ์ของการที่คุณสั่นพ้องกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ จำไว้ จักรวาลไม่เคยปิดกั้นใคร เพียงแต่รอให้คุณเปิดคลื่นให้ตรงเท่านั้นเอง หากคุณรู้สึกว่าพลังในตัวเริ่มเปลี่ยนหลังจากฟังคลิปนี้ ขอให้คุณกดถูกใจเพื่อปล่อยคลื่นพลังนี้สู่จักรวาล แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณอยากให้พลังของเขาเริ่มกลับมาสั่นพ้อง และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับพลังใหม่จากจักรวาลในทุกๆวัน เพราะเมื่อคุณเชื่อมพลังกับจักรวาลได้ ชีวิตทั้งจักรวาลจะเริ่มจัดเรียงให้คุณเอง